จะไปโครงการลีน ดังนั้นมารู้จักกันก่อนค่ะว่าลีนที่พูดถึงบ่อยๆเนี่ยคืออะไร ลีนคือหลักการบริหารองค์กรให้เกิดการปรับปรุงประสิทธิภาพด้วยการกำจัดความสูญเปล่าหรือ waste เพื่อลดต้นทุนใช้ทรัพยากรอย่างเต็มประสิทธิภาพและ lead time สั้นที่สุด ให้ทุกๆกระบวนการทำงานที่จำเป็นและเพิ่มมูลค่ามากที่สุดโดยทุกคนทุกแผนกมีส่วนร่วมในการปรับปรุงงานของตัวเองได้ด้วยตัวเอง ด้วยการพัฒนาคนเพื่อให้คนมีความสามารถในการพัฒนางานได้อย่างยั่งยืน หรือพูดในอีกทำนองหนึ่งก็คือ cost down profit up ทำน้อยแต่ได้ผลลัพธ์มากขึ้น ระบบดี คนก็ทำงานดี เราพูดถึงความสูญเปล่า เราพูดถึงงานที่จำเป็น งานที่ไม่จำเป็น แล้วก็มูลค่าของงาน ดังนั้นมาจำแนกกันก่อนค่ะ ว่างานที่พูดถึงเนี่ยมีกี่ประเภท แล้วแบ่งตามอะไรบ้าง แกนตั้งจะเป็นความจำเป็นของงานค่ะ จำเป็นหรือไม่จำเป็น ส่วนแกนในแนวนอนเนี่ยคือเพิ่มมูลค่าหรือไม่เพิ่มมูลค่าให้กับตัวงาน ตามตารางนี้เราสามารถแบ่งงานออกมาได้ 4 ส่วนค่ะ ส่วนแรกเนี่ยคืองานที่จำเป็นแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าด้วย ต่อมาเป็นงานที่จำเป็นแต่ไม่เพิ่มมูลค่า งานเหล่านี้ต้องลดลงค่ะ ต่อมาเป็นงานที่ไม่จำเป็นแล้วก็ไม่เพิ่มมูลค่า ถ้ามีงานแบบนี้ก็ขจัดทิ้งซะนะคะ งานสุดท้ายคืองานที่ไม่จำเป็นแต่เพิ่มมูลค่า งานเหล่านี้ไม่มีในโลกนะคะ ดังนั้นกากบาททิ้งไปค่ะ ขอสรุปอีกครั้งหนึ่ง งานที่เราพูดถึงเนี่ยมีอยู่ 3 ประเภท เพิ่มมูลค่าและจำเป็นคือสีเขียว อีก 2 ส่วนก็คืองานที่ไม่เพิ่มมูลค่าค่ะ แต่มีจำเป็นกับไม่จำเป็น งานที่จำเป็นแต่ยังไม่เพิ่มมูลค่าเนี่ยก็หาทางลดมันลงให้ได้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ ส่วนที่ไม่จำเป็นและไม่เพิ่มมูลค่า เราเรียกมันว่า waste ความสูญเปล่าเนี่ยแหละค่ะ สีแดงตรงเนี้ยกำจัดมันทิ้งไป ทีนี้ในความหมายของลีนที่พูดไว้ในตอนต้นเนี่ยบอกว่ากำจัดความสูญเปล่าออกจากทุกๆกระบวนการ เรามาดูกันค่ะว่าทำไมต้องกำจัดความสูญเปล่า กระบวนการทำงานปกติเนี่ยตั้งแต่ต้นยันจบเราเรียกว่า lead time ค่ะ หรือเวลานำนั่นเอง งานที่เพิ่มมูลค่าหรือที่เป็นสีเขียวมีอยู่แค่นิดเดียวเองค่ะ แต่ว่าส่วนที่เป็นงานที่ไม่เพิ่มมูลค่าสีเหลืองกับสีแดงเนี่ยผสมกันแต่ว่าในก้อนนี้ขอใส่เป็นสีเหลืองก่อนนะคะ เยอะมาก รวมเป็นเนี่ย 90% ของระยะเวลาของกระบวนการทั้งหมด ทีนี้เวลาเรานึกถึงการปรับปรุงอะค่ะ เราก็จะทำให้ Cycle Time เร็วขึ้น ลด Cycle Time ลง เอา UPH ให้ได้เพิ่มขึ้น อันนี้เป็นเวการปรับปรุงแบบที่เราเคยทำกันอยู่บ่อยๆ ปรับปรุงใช่ไหม โอเค เพิ่ม UPH แต่ว่าเราไม่ได้พิจารณาทั้งกระบวนการค่ะ ว่าทั้งกระบวนการเนี่ยมีงานที่จำเป็น หรือเป็นงานที่ไม่จำเป็น งานที่ไม่เพิ่มมูลค่า แล้วก็เป็น waste เนี่ยเป็นอยู่เท่าไหร่กันแน่ พอเราไปทำการปรับปรุงงานที่เพิ่มมูลค่าเนี่ยทำให้ lead time ของทั้งกระบวนการเนี่ยลดได้อาจจะแค่ 5% เท่านั้นเอง เพราะว่างานที่มันไม่เพิ่มมูลค่ามันยังอยู่อีกเยอะเลย แต่ว่าเราไม่ได้ไปจัดการมัน เรามองเห็นแต่งานที่เพิ่มมูลค่าเท่านั้น สุดท้ายค่ะ ถ้าเราเก็บงานที่เพิ่มมูลค่าเอาไว้ แต่เรามาทำการกำจัดความสูญเปล่าออกจากระบบก่อน เราจะเห็นว่าภาพรวมของกระบวนการเนี่ยทำให้ lead time ลดลงเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ effort ในการปรับปรุงมากเท่ากับการปรับปรุงงานที่มีมูลค่าอยู่แล้วด้วยค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้เลยอยากชวนทำ exercise กันเลยดีกว่า ว่าทำไมเราถึงเน้นที่การกำจัดความสูญเปล่า ลองมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะ อันนี้เป็นกระบวนการ OPD ในโรงพยาบาลค่ะ สมมุติว่าเวลาเราเดินเข้าไปในโรงพยาบาลเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลย นั่นก็คือลงทะเบียนค่ะ register ก่อนเลย เสร็จแล้วก็รอนะรอเรียกชื่อเพื่อที่จะไป step ที่ 3 ค่ะ วัดความดัน น้ำหนักส่วนสูงนะคะ ต่อมา step ที่ 4 เราก็รออีกเพื่อที่จะพบหมอ แล้วหลังจากนั้น step 5 เราก็จะได้พบหมอค่ะ พอพบหมอเสร็จแล้วเราก็ต้องรออีกเพื่อที่จะทำการจ่ายเงิน พอทำการจ่ายเงินเสร็จแล้วก็รออีก รอรับยา พอรับยาเสร็จแล้วเราถึงจะกลับบ้านได้ คำถามในแบบฝึกหัดนี้มีอยู่ว่า ขั้นตอนไหนบ้างที่เป็นงานที่เพิ่มมูลค่า และเป็นงานที่จำเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะ ขอให้ใช้เป็นสัญลักษณ์สีแล้วกันจะได้จำง่าย งานไหนบ้างที่เป็นสีเหลืองค่ะ คืองานที่ไม่เพิ่มมูลค่า แต่จำเป็นที่จะต้องทำ และสุดท้ายคือขั้นตอนไหนบ้างที่เป็นความสูญเปล่าหรือ waste ให้สัญลักษณ์เป็นสีแดงค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลาค่ะมาทำการเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ได้แบบนี้หรือเปล่าเอ่ย เราจะเห็นว่าทั้งหมด 9 กระบวนการเนี่ยมีสีเขียวอยู่ 2 ขั้นตอน นั่นก็คือพบหมอกับรับยา มีอยู่ 3 ขั้นตอนที่เป็นสีเหลืองค่ะเป็นงานที่ ยังจำเป็นต้องทำอยู่แต่ว่าไม่ได้เพิ่มมูลค่านั่นก็คือ Register วัดความดันส่วนสูงน้ำหนักแล้วก็ ทำการจ่ายเงินนะคะอันนี้ไม่เพิ่มมูลค่าแต่จำเป็น ในขั้นตอนที่3เนี่ยอาจจะหมิ่นเหม่นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวร่างกายแข็งแรงดีอันเนี้ยอาจจะไม่จำเป็นสำหรับกลุ่มคนเหล่านั้นแต่สำหรับกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวขั้นตอนนี้ค่ะก็จะสำคัญและจำเป็นก็ต้องเป็นสีเขียวนะคะสำหรับกลุ่มคนบางกลุ่ม ส่วนสีแดงนั่นก็คือการรอคอยทั้งหมดเลยค่ะการรอคอยทั้งหมดถือว่าเป็นความสูญเปล่า ทีนี้มาดูการปรับปรุงกันค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงการปรับปรุงไปแล้วเนาะ เราเห็นกระบวนการแบบนี้แล้วเราจะปรับปรุงอย่างไร ก่อนหน้านี้เราจะเห็นการปรับปรุงเยอะๆเลยเนี่ยค่ะที่สีเขียวนั่นก็คือทำยังไงให้แพทย์เนี่ยสามารถวินิจฉัยได้เร็วขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นลงบันทึกการรักษาได้เร็วขึ้นอะไรแบบนี้คือทำการปรับปรุงที่ ส่วนสีเขียวเท่านั้นค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นระยะเวลาที่น้อยอยู่แล้ว อีกส่วนหนึ่งก็คือทำยังไงให้จ่ายยาให้เร็วขึ้นแบบคิวเยอะอะไรแบบนี้ค่ะจะทำยังไงให้สามารถจัดยาได้เร็วแล้วก็จำหน่ายยาได้เร็วขึ้นค่ะ แต่ว่าลองมาดูกระบวนการทั้งหมดกันค่ะแม้ว่าจะทำการปรับปรุงสเต็ปสีเขียวเนี่ยมากเท่าไหร่ก็ตามแต่คนไข้ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนานอยู่ดี รอการรักษานานอยู่ดี ในทางกลับกันค่ะลองมาพิจารณาสีเหลืองกับสีแดงดูค่ะจะทำอย่างไรให้สีเหลืองกับสีแดงนั้นหายไปจากกระบวนการสำหรับส่วนที่เป็นสีเหลืองค่ะเมื่อกี้เราบอกว่าถ้ามันยังจำเป็นอยู่เรากำจัดมันไม่ได้สิ่งที่เราทำได้คือลดระยะเวลาของมันให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้อาจจะเป็น Register ออนไลน์หรือว่าจะเป็นการ Payment ออนไลน์หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะอันนี้เป็นแค่ไอเดียเฉยๆค่ะ หรือว่าวัดความดันมาจากบ้านเลยก็ได้อะไรแบบนี้ตรงนี้ค่ะในกระบวนการก็ต้องไปดูค่ะว่าทำไมถึงเกิดการรอคอยจะจัดการยังไงให้ไม่เกิดการรอคอยอย่างตัวอย่างที่ให้มานี้นะคะทั้งหมด 9 กระบวนการเนี่ยมี value added แค่ 2 กระบวนการ มีสีเหลืองเนี่ยที่เป็น non value added แต่ว่ายังจำเป็นอยู่เนี่ย3กระบวนการ แล้วก็มีงานที่เป็น non value added เป็น waste เลยเนี่ยอยู่ 4 กระบวนการค่ะ เห็นหรือยังคะว่าไม่ว่าจะกระบวนการใดๆ ถ้าเกิดยังไม่ทำ lean เนี่ยมันจะมี value added เนี่ยเพียงน้อยนิดแค่ประมาณ 10% เองค่ะ ที่เหลือเป็นงาน non value added ทั้งนั้นเลย พอเห็นภาพไหมคะ นี่เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างในกระบวนการที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละค่ะ มันจะมีความสูญเปล่า แล้วก็มีงานที่ไม่ได้เพิ่มมูลค่าอะไรเนี่ยอยู่ในกระบวนการเยอะมาก แต่ว่าเวลาที่เราทำการปรับปรุงเนี่ย เรามักจะไปโฟกัสอีกจุดหนึ่ง จุดที่เพิ่มมูลค่าอยู่แล้ว มันทำให้การปรับปรุงที่เกิดขึ้นเนี่ยสูญเสียพลังงานเยอะมากเลย แต่ว่าได้ผลลัพธ์น้อย เพราะว่า lead time หลังจากปรับปรุงไปแล้วอ่ะ มันก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้ลดลงมาก แต่ถ้าในทางกลับกัน เราไปกำจัดความสูญเปล่า เนี่ยแหละค่ะ lead time จะสั้นลงมากๆ และสิ่งเหล่านั้นคือต้นทุนที่ลดลงด้วยค่ะ